ตอนนี้ครับไปเจ้าฉบับเพิ่นมาตรวจงานบัดหางครับนี่ทีมงานหนุ่มลำมูลเพิ่นนี่ มาตรวจหางบัดหางฝั่งแรกครับนี่ เสื้อสีน้ำเงินนี่นะครับพ่อดาเพิ่นนี่
โอ้ยบ่ได้ใส่เสื้อน้ำเงินมาแหม
นี่ครับทีมงาน
เชื่อเชื่อทาง
อันนี้ผู้ใหญ่หมู่สิบสองครับนี่
นั่งเล่นอยู่ดีตัว จะโดดจะโดดเพิ่นว่า ไปงงกันแล้ว
ทีมงาน หนุ่มละมูล
เมื่อนั้นเนี่ยที่ว่าเอาไปจูดบ้านบ้านไผ่นั่นบัดนี้ต้องจุดไผ่อันนั้นพ่อค้าหากันเจ้าก็นั่งเล่นคอมอยู่หั่น คนบ่ เออข่อยงงเงินไปห่วยข่อยรับเลย จะโดดจะโดด โดนว่าเห็นกับพี่จ่าโดดเห็นกับพี่จอยเจ้านะจะโดดจะโดด
ครับ บังแรก จุด
จะทำ
คิวซี ครับ คิวซีของมือแรกครับนี่
ตอนนั้นเดียว จะทำไปเรียนไฟล่ะ เขาถามได้โดนจะโดดจะโดดแบบนี้ไปเรียนไหนไปสวนหัวเดี๋ยวเอาเบิ่งกันว่า ไหลกันไหล จะโดดที่จะสิงเลยครับ อย่างไหนเพิ่น
เอาทั้งขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพิ่นไอ้ไปทางเดียวไล่บุกยอมเพิ่น
พี่เคยพี่เคย รอว่ะมันจะไหว พี่เคยพี่เคยบอรอแต่ตีแตกแตกครับ
เดี๋ยวเอาเด้แล้วว่าเราตีแตกกันยุ่มหนาวเด้
ตียมหนา
อันตรายเลยตีแตกยุ่มหนาว
นี่แหละครับทีมงานหนุ่มละมูลทีมงานคุณภาพ ทีมงานหนึ่งของบ้านปะขาครับเน้นรอเน้นแต่งตัวเท่แต่งตัวรอไว้ก่อน
แต่ว่าปีนี้บ่มีเงินซื้อเสียด้วย เดี๋ยวตัวเก่าละพยายามเอาตัวเก่ามาใส่ผู้ใดบ่มีก็หามาใส่ได้
โอ้นี่ครับ เสือปีละห้าหกชุดครับนี่
ตัวไหน
เสือปีละห้าหกชุด ทีมงานคุณภาพ หมู่สิบสองบ้านปะขะ
ครับ ครับสวัสดีครับ ใส่กัน ครับผม
อันนี้อันนี้ส่วน วี ไอ พี เพิ่นครับนี่ ส่วน วี ไอ พี เพิ่น ตั้งโต๊ะเนาะครับอันนี้ วี ไอ พี เพิ่น
พี่ชาวบ้านว่า
วี ไอ พี วี ไอ พี ต้องตั้งโต๊ะ นี่เก้าอี้นี่วางไว้ซื้อครับนี่ บ่มีคนมานั่งหรอกครับนี่โซน วี ไอ พี โต๊ะก็ตั้งมุมหนึ่งเก้าอี้ก็ตั้งมุมหนึ่งครับนี่ วี ไอ พี ของพี่เพิ่น นี่ครับนี่ป้ายป้ายทีมงานครับนี่หนุ่มลำมูล อันลิมิเต็ดไลท์ว่าซั่น
เอาใหม่
ค่ายเก่าค่ายแก่ อยู่มาแต่สมัยบุญบั้งไฟพร้อมบ้านพุ่นแล้วครับนี่ พร้อมบ้านพร้อมเมือง บ่เฒ่าจักเทื่อแล้วครับเป็นหนุ่มลำมูลที่เก่า
พันถามแล้ว โพสต์จักเที่ยบ่
เปิดหลาย เป็น
ในกลุ่มไหน
เดี๋ยวสิบอก เขาเห็นหมดแล้วล่ะผู้อื่นเห็นหมดแล้วเดี๋ยวเขาสิบอก
ผมก็บ่เห็นเขาในเพจเขาจักเที่ย
นี่ผมอยู่ใน YouTube
บ่
เอออยู่ใน YouTube
อ๋ออยู่ใน YouTube
นะครับครับครับ ฝ่ายสนับสนุนนี่ครับ สนับสนุน นี่แหละครับสปอนเซอร์ใหญ่ ผู้ใหญ่เดชาเสายังหมู่สิบสอง นี่ครับนี่ครับนะครับ อันนี้ครับรุ่นพวกรุ่นพี่ครับที่เพิ่นพาบุกเบิกมาแล้วครับนี่ น้องๆเห็นของไฟเพิ่นเป็นออกเงินครับเพิ่นเพิ่นคนออกเงิน <laughs> นี่ทีมงานเห็ด ทีมงานเห็ดอยู่นี่เสือสีน้ำเงินนี่เจ้าฉบับครับพ่อดาเพิ่น
โอ้เรื่องยื้ออยู่
โอ้เรือใหญ่มาคุมงานนี่นี่ อันนี้ก็สร้างภาพครับนี่ <laughs>
โปรนี่ละ
อ่าครับโอเคโอเค